เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถถูกๆนะผู้ชมเลยเลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ถูกสภาพดีเครื่องดีออโต้สภาพเดิมๆบ้านๆเลยนะครับคันนี้ ไม่ได้เข้าคาแคร์ไปเข้าคาแคร์หน่อยสวยวิ้งเหมือนใหม่แน่นอน สภาพสมบูรณ์ครับเบาะไม่ขาดไม่โทรม ไม่แตกหักไม่ชำรุดครับเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า Toyota Vios ครับปี 03 แม็กสวยยางดอกหนาเลยครับใช้ได้ยาว 3-4 ปี 5 ปีเลยครับยาง กับราคาตัดเงินสดที่ 65,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาตัดพ่อค้าซื้อไปขายได้กำไรแน่นอน ซื้อไปใช้งานก็คุ้มค่าครับ ได้รถราคาถูกรถเดิมๆครับ บอดี้เดิมบางเลยทีเดียว หน้าเดิมหลังเดิม ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ คันนี้ราคาถูกคุ้มครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย Vios ปี 03 ครับ เครื่อง 1.5 ABS Airbag มีให้ครบๆ เกียร์ออโต้ เล่มชุดโอนครบเลยครับ ตัวสีอาจจะมีด้านแดดเลียบ้างนะครับ สีเดิมๆครับ ไม่ได้ทำสีมาใหม่ ไม่มีรอยซ่อมนั่นเองครับ ไม่มีชนหนัก บอดี้สวยครับ ตัวรถเดิมบางจากโรงงานเลยทีเดียว เข้าคาแคร์หน่อยสวยปิ๊งเหมือนใหม่แน่นอนครับ ภายในสะอาดครับ เบาะผ้าครับไม่ขาดไม่โทรม ห้องเครื่องนะครับ เดิมบางเช่นกัน คันหน้าสี แทบจะถึงเนื้อเหล็กแล้วนะครับ ไม่มีชนไม่มีซ่อมสีครับ ตามนี้เลย ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ไปดูไปทดลองขับกันก่อนนะครับ ซื้อรถทั้งที ต้องไปดูไปลองขับก่อนครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ